สวัสดีครับผม นายประกิต นุ่นทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขตรับผิดชอบในฟาร์มตัวอย่าง หมู่ที่ 4บ้านบือแตครับ การที่เริ่มโครงการนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็เกิดจาก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระองค์ท่านได้ทรง มอบที่ทำกิน ในตรงนี้นะครับ1,000 กว่าไร่ ไว้ให้กับชาวบ้าน ปกติต้องเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์เท่านั้นนะครับ แต่ก็จะมีอีกหนึ่งส่วนที่ ได้รับสิทธินั้นคือพวกไม่มีที่ดินทำกิน นะครับ เมื่อปี 2552 เป็นจุดเริ่มต้นของฟาร์ม นะครับ ก็มีการรวบรวมสมาชิกที่เป็นชาวบ้าน มาอยู่ในโครงการนี้นะครับ โดยการสร้างอาชีพ ให้กับสมาชิกที่นี่ก็ตั้งแต่การปลูกผัก นะครับปลูกปาล์ม เลี้ยงสัตว์ กับมีไก่ไข่นะครับเพื่อให้ความรู้กับสมาชิก ได้ไปนำใช้ไปปฏิบัติ ในครอบครัวของตัวเอง นะครับ ส่วนปัญหาในการ ปลูกพืชผักนะครับ ในฟาร์มตัวอย่างเนี่ย ส่วนมากจะเป็น ดิน ที่จะเป็นกรดนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุชาศรีคีรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่นะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะ เยี่ยมเยียนให้คำแนะนำแก่ชาวบ้านในที่นี่นะคะ ได้มีการแนะนำนะคะในการเก็บดิน เพื่อมาตรวจวิเคราะห์ก่อนการเพาะปลูกค่ะ แล้วก็ได้มีการแนะนำนะคะ หลังการที่เรา ทราบผลของค่าวิเคราะห์ดินค่ะ เพื่อให้เกษตรกรนะคะ สามารถปลูกพืช ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตค่ะ และได้มีการสนับสนุนโดโลไมต์แก่เกษตรกรในฟาร์ม เพื่อช่วยในการปรับสภาพดินแก้ปัญหาดินเป็นกรด และได้มีการร่วมวางแผนการผลิตก่อนการเพาะปลูก รวมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกร ในการจัดการสมดุลธาตุอาหารในพืชผัก การป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ตลอดจนการใช้สารเคมี และการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้อง และได้มีการสนับสนุนปัจจัยการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน
โรคแมลงก็จะเป็น ทางด้านเกษตรอำเภอนะครับได้ให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหมักนะครับชีวภาพ แล้วก็เป็นพวกกับดัก ไม่ว่าจะเป็น กาวดัก
และได้มีการตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำ รวมทั้งสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่เกษตรกร
ก็แมลง ก็ใช้ กาวดักเอาค่ะแมลงเยอะมากช่วงหน้าฝนนี้ค่ะ ก็ดินก็พยายามใส่ โดโลไมต์ เพราะว่าปลูกซ้ำซ้ำซ้ำหลายครั้งมันดินมันเสีย ก็เลยใช้โดโลไมต์อะค่ะ
ผลจากการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ทำให้เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง และได้มีการจัดการศัตรูพืช โดยการใช้น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งปลอดภัยต่อผู้บริโภค
สวัสดีค่ะดิฉันนางรัตยาพรด้วงทอง เป็นผู้จัดการฟาร์มตัวอย่างของไอบือแตค่ะ การส่งผลผลิตนะคะ ทาง โครงการของเราอะค่ะ ก็จะส่งเสริมให้สมาชิกมีการปลูกพืชผัก สวนครัวปลูกเน้นปลูกไว้กินค่ะ ถ้าเกิดเหลือก็ได้ปลูกไว้ได้ส่งขาย คือทางเราก็คือ เป็นคนรวบรวม แล้วก็นำไปส่ง ให้สมาชิกแล้วค่ะ แล้วก็ขายจำหน่ายที่ตลาดนัดทุกวันพฤหัสค่ะ ของตลาดด้านนอก
ผมนายหสันเกมะเกษตรอำเภอจะแนะ ส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอจะแนะได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นงาน อารักขาพืช โดยส่งเสริมให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมี และตรงนี้สำนักงานเกษตรอำเภอจะแนะ ได้เน้นนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรคือตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพื่อให้เกษตรกร มีรายได้ที่มั่นคง และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ